สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง ออกตามมามาหน้าพี่น้อง นะครับผมเออ คนนอนนานะครับ ผีหน้ามาบอกถูกสามงวดแล้ว นะครับผม เอา จะแม่น นะครับ คือเพิ่นวาบอเพิ่นว่าถูกมาสามงวดแล้วพี่น้องมื้อนี้จังมาพาย เอฟ ซี นะครับผม นำมานะครับ ตามเพิ่นมาจนว่าฮอดหน้าพี่เลยพี่น้องบางเพิ่นอยู่เพิ่นนอนหน้า นะครับท่านผู้ชม ถูกมาสามงวด อ่าเพิ่นว่าผีหน้าบอก อ่างวดนี้งวดที่สี่จะเป็นจังได อ่าพอดีมา พูดแล้วครับโชคดีเพิ่นอยู่อยู่ พา เอฟ ซี นะครับ ออกมาหน้าเลยพี่น้องเออ นำมาหอดทงหน้าที่จริง แม่หมูเพิ่นไปถามเพิ่นแล้วแต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากมาฟังจากปาก นี่แหละครับหน้าเพิ่นก็เป็นทีมงาน แต่ก่อนทีมงานเพิ่นก็เคยเพชรนำช่างคมพี่น้อง เพชรนำอยู่ช่างคมนะครับเพิ่นก็โชคดี ก็ถูกมาหลายงวดอยู่แต่ว่าล่าสุดสามงวดติดอ่า จังมาฟังน้ำกัน อืม คือได้หยังไอ้ยุทธายรถละหน้าเนี่ย ปั๊มลม โอ้ยวิวดีเนาะ อ่า ปั๊มลมสี่พันหา ออกมาอยู่หน้าออกมาเห็ดอยู่หน้าเลยบ่หน้าอยู่เนี่ย
เนี่ย
อืม อ่า คุณนะเออ นะครับ
หลายเรื่องกันปวด เบาอยู่ปวด
<laughs> โชคถูกมาจากงวดแล้ว
สามงวดครับ
ถูกมาสามงวดแล้ว
ครับ
โอ้จังมาพี่น้องพ่อเพิ่นอยู่มือนั้น
อ่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
อ่า ปวดเหรอเกิน
เออโหใส่ยังไม่ระเบิด
<laughs> เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเออเอานั่งไปนั่งใส่นั่งหน้าหรือนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็ได้หน้านี่นี่หน้าเอานี่นั่งอยู่ขอนนี่แหละจังวิวเออนี่
จังที่รัดดิ
จังวิวดีครับ คนนอนหน้าฝันแม่นนี่พี่น้อง เอาเก็บกันหน้าเก็บเงินก่อน ไปซื้อปั๊มลมมาเตะ
นั่นเด้ท้ายรถ
เนี่ยพี่น้องเพิ่นซื้อปั๊มลมมา
สีปัญหา
สี่พันหา
อืมเอาไม่เห็นยังพ่อ
ผมก็เติมลมเติมรถแล้วเนาะ
โอ้เติมรถ
จังมาออกจังมาผมว่าพ่อพ่อนอว่าสั่นแต่ว่าแม่หมูว่ามือขึ้นไปคุยไปถาม
เนี่ย
คุยกับคุณพ่อไปแล้วเมื่อคืนนี่
หน้าไปแล้วได้มาแล้วว่าสั่น ถูกตั้งแต่งวดไหนถูกตั้งแต่งวดที่มันออกตัวไหน
สี่เก้าเก้าสี่
งวดเก้าซีก็ถูก
เถือก
อ่า
ไม่ว่าได้หกสองก็เถือก
หกสองก็ถูก
หาเก้าก็เถือก
ล่าสุดนี่หาเก้า โอ
เออ้
พี่น้องนี่
เออ
งวดนี้งวดที่สี่
คือให้ เด็ดๆเลยนะ
เด็ดเลย จังใดได้มาจังใดบอกเราให้ เอฟ ซี ให้ฟังในได้มาจังใด
คือหกแปดหกเก้า
นั่นแหละ
อืม
ที่ไปที่มาจังใด
เพิ่นมาบอกเด้
เพิ่นมาบอก
ครับ
มาเป็นผู้จังใด
ไม่ใหม่เด้อ
บอกโอ้
โอ้ผีแม่ใหม่มาบอก
เออ
อืม
อืมเพิ่นว่าจังไดเนี่ยล่ะพ่อ
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
อืม
แม่น
เพิ่นมาบอกอยู่หน้านี่เลยบอกพ่อ
แม่นที่พี่ละอยู่ทุ่งนาก็ว่าที่พี่เนาะ
อ่า
อืม
คือหน้าคือหน้าเพิ่นไอ้พี่น้องเพิ่นเอามาเพิ่นมาปลูกอยู่หน้าพี่เออเฮ็ดหยังอยู่หน้าพี่
แม่น
อันนี้ว่าหน้าทงนี่นี่หน้าหน้าบ่ทั้งหลังข้างหลังนี่หน้าไผนี่
บ่นั่น
บ่ทั้งฝุ่นฝุ่น
ทั้งพุ่นทั้งหลังพุ่น
ทั้งหลังฝุ่นเป็นหน้าของ
พูด
ปาด
เพิ่น
เขาคืองามแท้
ค่ะ
อืม
อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นเพื่อสร้างบ้านอยู่ทุ่งนา
ห้องน้ำพ่อใหญ่สีเดียวกันน่ะ
อ่า
ห้อง
คุณผู้ชม
แดนกันเนี่ย
อืม
ห้องพ่อใหญ่สีผู้ชายสีน่ะ
ค่ะ
เป็นผีแม่ใหม่เป็นผู้ยิ่งได้เป็นผู้ยิ่ง
แม่น
บนผีให้ผีหน้าบ่น่า
ก็ที่ความพูดตัวอยู่เนาะ
น่าจะเป็นเพิ่นอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
เพิ่นมาว่าจังไดเพิ่นคือให้ถูกคักถูกแน่แท้
จักแล้ว
อืม
สามงวดเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
เออ
อืม
บัตรเพื่อไทย หกแปดเก้าแปด
อืม งวดนี้ให้ตัวไหนก่อนครับ
หกแปดเก้าแปด
เอาเพิ่นว่าหกแปดเก้าหกเก้าเพิ่นว่าบางนั้น
โอ้ย
จำจำได้บ่ล่ะ
จำบ่ได้นี่เนาะ
เออ
หกแปดเก้าแปด
หกแปดเก้าแปด
แม่น
อ่า
อ่ะนั่นแหละ
โอ
อืม้ อืม หกแปดเก้าแปด
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ไอ้บอกแม่แม่หมูบอกบอกแม่หมูวัดบอกตัวไหน
บอกแปดหก หกเก้า
อืม
หกเก้าหกเก้าหกแปดบอกแม่หมูน่ะ
เออ
เออ
เอ้า
แม่นบ่ตัวไหนน่ะ
บอกเมื่อคืนนี่
เออ หกแปด หกเก้า
นั่นเห็นบ่
นั่น
เออ
หกแปดหกเก้าแสดงว่ามีเก้าแปดพร้อม เอา
นั่นเอา
พี่น้องเริ่ม เออ หกแปดหกเก้า
ครับ
เก้าแปดน้ำบ่ หน้าว่าเก้าแปดจะได้เมื่อกี้นี่
เออไม่ซับตัวละ
อืมเอาพี่น้องเอานะครับอืม เพิ่นกับหัวตะมาบ่าวเฒ่ามาพอดีเห็นหน้าเพิ่นกำลัง นี่อยู่
เมื่อคืนนี่พ่อมันไปซอยงานขาวดำ
นอน ซอยงานเด็กซอยงานเด็ก
ค่ะก็เลยได้คุยกันกับคุณพ่อเพิ่นเลยเว้าให้ฟัง
อืม อืม
ว่านอนอยู่หน้าเพิ่นว่าผี แม่ใหม่มาบอกบ่ว่าผีแม่ใหม่ว่าผีผู้งามผู้งามมาบอกว่า
อืม อืม
โอ้งามมันแล้ว
ซั่นเพิ่นว่า
งามเลยบ่พ่อ
ค่ะใส่สุดเหยียบหยาบหยาบว่าซั่นเพิ่นว่า
เงหน้า
เออ
แม่หมูก็เลยเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟัง
อ่า
เออ
ค่ะก็เลยได้นำมา ว่าคุณพ่อเพิ่นถูกสามงวดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
ที่จริงยังซี่หน้าแม่หมูเพิ่นว่าไอ้เก็บไปก้อนหน้าเก็บไปก้อนบ่เป็นหยังเก็บไปก้อนครับ
ค่ะ
เก็บไอ้เก็บไปครับผมเดี๋ยวมันเหีย <laughs> เก็บใส่กระเป๋าเออ
เฮียบ่ให้ขึ้นดิ
จังว่าให้แม่หมูถามนั่งนั่งก่อนหน้าอย่าเฝ้า
ค่ะ
เออ
นั่ง เออ เออ
เออ
จังว่าเมื่อคืนให้แม่หมูไปซื้อไปถาม
ค่ะ
แม่หมูว่าเพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นว่าหกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
อืมแต่ว่าผมมาถามหน้าหน้าว่าหกแปด
จ้ะ แปดเก้า
แปดเก้า
แสดงว่ามีอีกคู่หนึ่ง
แสดงว่า
เออปิดบ่อยู่แล้วบาทนี่
เออปิดบอยู่แสดงว่าเอ
ค่ะ
ไอ้เก้าแปดแปดเก้านี่จะปิดไว้เป็นบ่
เนี่ย
เออเอาพี่น้อง
ตามจริงเพิ่นก็บ่อยากอยากบอกนะคะผู้ชมแต่
อืม
เออ
เพิ่นก็ว่าเอาเอารถนั่งว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
หกแปดหกเก้าว่าสั่นเพิ่นว่าเอารถเพิ่นว่าจะว่าพอเด้อเพิ่นก็ว่าอยู่เมื่อคืนนี่
อืม อืม โอ้
ค่ะ
นี่ครับแต่ว่าก็ได้ยินเข้าเจ้าเพิ่นบอกกันหลาย ว่าหน้าเพิ่นก็ถูกสามงวดแล้วตั้งแต่เก้าสี่
ค่ะ
หกสองงวดที่ผ่านมาก็หาเก้า งวดนี้ได้พี่น้องเด้อที่จริงอ่ะเมื่อคืนเพิ่นบ่ได้บอกแม่หมูคือแปดเก้าเก้าแปด
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกแม่หมู
ครับผม
แปดหก แปดหกกับหกเก้า
ครับ
เออแต่ว่ามามื้อนี้ เผลอบอกแปดเก้า
แปด
ค่ะ
อ่า
เก้าตัวเดียวเลย
แปดเก้าตัวเดียว
ครับ
เอา
ถ้าตัวที่เน้นๆน่ะ
เออแม่น
เอออืมตัวนี้คือตัวแท้มันวะ
<laughs>
นี่ธรรมดาหน้าเพิ่นจะบ่บอกเด้ โอ้
ผู้งามมันบ่พอผู้เพิ่นมานี่
โอ้งามเลยเนาะ
เอ้า
ค่ะ
อยู่นี่ก็ติดติดวัดป่าดิพี่น้อง
ติดประสาทแล้ว
ติดปราสาทปราสาทอยู่ทั้งพุ่นพี่น้องวังเลี้ยวเข้ามาอยู่ปราสาททั้งพุ่น
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
จังใดเพิ่นคือได้มาบอกพ่อ
โอ้
พ่อขอเพิ่นบอกหรือว่าจังใด
เพิ่นอยากให้ ขอบ่
บ่แล้วพ่อก็ไปเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าให้เพิ่นเด้
โอ
อืม้
เฮ็ดวัดให้ปู่น้องเฮ็ด
อืม อืม
เพิ่นก็นำมาเด้
อืม
เออเจ้าของอำเภอนั่น อยู่พุ่นละผู้พุทธ
อืม
คือบ่ได้เงินเพิ่นเด้
อืม
คือสั่งให้เพิ่นทำบุญ
อ่าสร้างสร้างให้สร้างเฮ็ดซอยไปซอยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด
โอ้
พูดแล้วนั่นหาสั้นพูดสไปอยู่ข้าง
อยู่วัด อืม เออ
เว้าง่ายๆคือว่า ภูมิปราสาทบ่พ่อ
เออ
บ่แม่นภูมิอยู่นี่แม่นบ่
บ่
โอ
ก็จะบ่แน่ได้อาจจะเป็นพุ่มหน้าเพิ่นพร้อมละ
้ ค่ะ
เออ
เพิ่นว่าผู้งาม
ย้ำดูหน้าตัวใด
โอ้หกแปดแปดเก้าอยู่หวย
หกแปดแปดเก้าแล้วหกเก้านี่นำบ่
โอ้สิปล่อยอยู่บ่
เออเพิ่นก็บ่อยากบอกนี่พี่น้องอืม
เอาบ่อยากบอกได้บาทนี่เอาไปเอามาบาทนี่เอาให้
เอาไปมาบ่อยากบอกเด้
เอฟซีเพิ่นได้น้ำรถพ่อ
ฮะ
ว่าถ้าเพิ่นมาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างน้ำศาลาวัดก็ได้
หกแปดแปดเก้า
หกแปดแปดเก้า
ครับผม
โอ้
หกเก้าคือเก็บไว้เฮ็ดหยังหกเก้าน่ะ
ไว้ละ
<laughs> ลงให้เพิ่นนำบ่หกเก้าเนี่ย
แต่จะพูดมัก
แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง
ค่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนนะครับผม
ตัว
อ่า ตัวไหนตัวที่เพิ่นบอกคักๆตัวไหน
นี่แหละ หกแปด
หกแปด
ครับผม
กับตัวไหนอีกตัว
คือตัวร่องคือว่าแปดเก้า
อืมเอาพี่น้อง
เนี่ย
หกแปดแปดกับแปดเก้านี่ละเพิ่นเด่นอยู่สองนี่ละ แสดงว่าเมื่อคืนนี่ซอยงานหนักนี่นี่เมื่อคืนนี่ <laughs> เออ
นี่แหละคือว่าตัวนี่แหละ เนี่ยหกแปดนี่
เออ อืม ตัวหนักเลยตัวหาไปเลย
แม่นเนี่ยเนี่ย
อืมฟังฟังคักๆท่านผู้ชม
หกแปด เออ
อืม
เบิ่งสังเกตเบิ่งมือดีๆสี่ให้สองคู่เลยนะคะท่านผู้ชมหกแปดกับแปดเก้านะคะแล้วหกเก้าจงไว้
อ่า อืม
จ้า
หยัง
หกก็เครื่องตัวร่อง
ว่ามันจะเก็บไว้เองบ่เนาะพี่น้อง
เนาะ
เอาพี่น้องนะครับ
เออ
จะเบิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้ยินเพิ่นว่าเขาจะว่าหน้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นถูกมาสามงวดแล้วนะครับเพิ่นนอนอยู่หน้านี่แล้วมีคน
มีคน แล้วก็มีคนยืนยันหลายคนอยู่ว่าคุณพ่อน่ะเพิ่นถูกแท้
ครับ อืม
เออ
ค่ะ
อ่าผีหน้ามาบอกเพิ่นว่าฝันมาได้ได้มาแล้วสามงวดตั้งแต่เก้าสี่หกสองห้าเก้างวดนี้หกแปดแปดเก้า
ครับผ
นะครับตัวที่เพิ่นเน้นคือหกแปดกับแปดเก้านี่ละ
ม เออ
แต่หกเก้านี่เว้ายังสับสนอยู่ที่พี่น้องว่าหกเก้าหรือเก้าหกอ่าแต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้นำ
ค่ะ
เน้นคือหกแปดกับแปดเก้านานาเนาะ
ครับผม
เอาแคปหน้าจอ
อ่า
นี่ครับหน้าเพิ่นกะเคยไปอยู่กับทีมงานช่างคม
แม่นค่ะ
เออก็ฮู้จักกันเลยพี่น้อง
เพิ่นก็เป็นสร้างผู้หนึ่ง
พ่อกันดูอยู่จังว่ามื้อนี้มื้อคืนแม่หมูไปสอบถามให้แล้ว มื้อนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวมาเองพา เอฟ ซี มาฟังจากปากแสดงว่ามื้อคืนหนักอยู่ด้วยนี่อาการนี่
โอ้หนักอีกมันไปยกกันปั๊มซอยได้ละ
ปั๊บป้าครับเอาไปหน้าไป
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
อ่า
จ้า
ขอบคุณค่ะเพื่อได้โชคน้ำพ่อเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวไปยกจะไปยกปั๊มลม เดี๋ยวพี่น้องพอดีเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไป
ค่ะ พอกันไหมคลิปหน้า
ยกปั๊มลมไปซื้อมาได้ใส่หน้าเนี่ย
พูดว่าสว่างกูเด้อ
ไปสว่างคุณบ่อ่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีดีอยู่หน้าเออสงสัยมือขึ้นหนักด้วยนี่พี่น้องเล่าเนี่ยสงสัยเอออาการเนี่ยหนักอยู่ด้วยนี่ <laughs> เออหนักอยู่ด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกไอ้ปั๊มลมซอยหน้าเพิ่นก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อนะครับถ้ามักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับสวัสดีครับ